แทบจะออกไปทำมาหากินหมดแล้ว พอเดินลงเขาไม่รู้ระยะเวลาว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ ก็ให้สว่างอยู่บนเขาแล้วค่อยเดินลงไป เพราะไม่ชำนาญเส้นทางกลัวจะ หลงเส้นทาง ก็เลย ให้สว่างบนเขาแล้วก็ค่อยเดินลงไป สุดท้ายก็ไปถึงในหมู่บ้านก็ 8:20 น.ชาวบ้านก็ ไม่ได้แปลกใจเพราะคิดว่าน่าจะเป็นพระธุดงค์ท่านมาบิณฑบาตก็ไปรับบิณฑบาต กับญาติโยม ท่านก็ถามโยมเขาก็ถาม ท่านพักที่ไหนบอกพักอยู่นู่นบนยอดเขา เขาก็พูดว่า ก็ไม่ต้องยองบ่ ใช่แล้วล่ะโยม <laughs> ต้นไม้ตองหยองก็คือต้นไม้ต้นเดียวที่มันสูงกว่าเพื่อนอยู่บนยอดเขา เขาก็โอ้ ท่านลงมาตั้งแต่กี่โมงก็บอกว่าสว่างแล้วค่อยลงมา โอ้มีหน้าท่านถึงมาสายเขาก็เลย ตักบาตรให้ วันต่อมารู้เส้นทางแล้วก็ไปแต่เช้า เดินลง จากที่พักก็ตี 4ก็เดินลงไป ช่วงนั้นก็เป็นเดือนมกรา ช่วงหลังปีใหม่ ก็เดินลงไปอยู่ ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งก็ไปถึง จับเวลาดูก็ชั่วโมง ไปถึงตีนเขาพอดี ก็เริ่มสว่าง พอเริ่มสว่างแล้วก็เดิน ไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ก็ใช้เวลาเดินเข้าไปก็ประมาณ ชั่วโมง 1 ชั่วโมงพอดี59 นาที58 59 นาทีเกือบชั่วโมง ถ้าเดินธรรมดาถ้าเดินเร็วหน่อยก็อยู่ประมาณสัก50 นาที ก็ไปบิณฑบาตก็ตอนนั้นก็เข้าถึงหมู่บ้านก็6 โมง 6 นาฬิกาประมาณ 6:55 นาที ก็พอดี ช่วงนั้นเป็นฤดูหนาว 6:30 นาทีนี้ก็ตะวันเริ่มขึ้น เริ่มจะ พ้นทิวเขา ก็ไม่สายก็พอดี ก็อยู่พักที่นี่มานาน ตอนอย่างที่บอกนะ2 พรรษา 2 พรรษา ก็2 ปีกว่าถ้านับเวลาแล้วก็2 ปีกว่า ตั้งแต่มกราปี56จนถึงมีนาคมปี58แต่ว่า2 พรรษาอยู่ที่นั่น2 พรรษาเพราะพรรษาที่3ยังไม่เข้า อยู่จำพรรษาปี56 57ปี58ไม่ได้อยู่จำพรรษา2 ปีกว่า2 ปีกว่า ก็ได้ลงเขาไปเพราะ ว่าที่วัด หมู่คณะ ที่เคยบวชอยู่ด้วยกัน ศิษย์ร่วม อุปัชฌาย์และอาจารย์เดียวกันมรณภาพ ก็เลยได้ลงไป ลงจากเขาไปแต่ก็ไม่อยากจะลงหรอกรู้สึกว่าชอบแล้วชอบสถานที่แต่ก็ต้องจำใจลงไปที่โน่นเพราะไม่มีสาธมิกหรือว่า หมู่คณะที่รุ่นราคาเดียวกันก็ ดูแล สถานที่ไม่ทั่วถึงเพราะมี วัด มีหมู่คณะอยู่อีก3 วัดต้องดูแลกัน ก็เลยต้องได้ กลับไปดูแลสถานที่ที่ตรงนู้น ก็คือวัดป่ากุดไผ่ทุกวันนี้แหละ ก็ได้อยู่มาที่นั่นก็10 ปีก็เดือนมีนานี่แหละ วันนี้พอดีมีโอกาสได้มาชม มีโอกาสได้เดินทางไปตรวจธรรมสนามหลวงที่จังหวัดเลยพอดีขากลับได้ผ่านมาทางหนองบัวลำพูก็เลยแวะมาชมสถานที่เก่าๆ ที่เคยให้ กำลังใจ ทางจิตภาวนา ทางด้านความเพียร ยิ่งมาชมสถานที่เติมพลัง ให้จิตใจว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยสู้ เคยปฏิบัติแล้วก็สู้กับจิต ของเราที่ในฝ่ายที่ไม่ดี ก็ฝึกอบรมมา ก็มาเติมพลังให้แก่จิตใจตัวเอง นี่ก็เกือบจะถึงทางออกแล้ว เหลืออยู่ไม่ถึง500 เมตร ก็ถึงทางออก น่าจะต้นตะเคียนนะเนี่ย ล้ม พาดถนนเลย ต้นไม้ใหญ่ ไร้ผู้ที่จะโอบอ้อมลำต้นไว้ก็ต้องโค่นเป็นธรรมดา เพราะต้นไม้เล็ก โดนทำลายไปหมดแล้ว เหลือแต่ต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นดังงานสูง เพียงลำพัง ต้นไม้เล็กไม่มีโอบอ้อมไว้ ก็ล้มได้ โอ้ ต้นกระบกนี่ต้นกระบก ต้นกระบกใหญ่ ล้มไปแล้ว สำคัญจริง ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จริง อยู่คนเดียวก็ไม่มีกำลังอย่างว่า ถ้าเป็นธรรมะก็คือ จะใหญ่คนเดียว เติบโตคนเดียว สูงสุดคนเดียว ก็อยู่ได้ไม่นาน ไม่คงทน ถ้าไม่มีหมู่คณะหรือว่าเพื่อน สหธรรมิกคอยอุ้มชูก็อยู่คนเดียวไม่ได้ อย่างสูงสุด ก็ต้องอาศัยหมู่เพื่อน เป็นผู้อุ้มชูและคอยช่วยเหลือ ถึงจะเติบโตและยืนอยู่ได้อย่างนาน ยืนยงคงนานได้ ไม่งั้นก็คงโค่นเหมือนกับต้นไม้ อ๋อ เนี่ย ถึงแล้ว ปลายทาง ปลายทางเราถึงแล้ว จุดเริ่มต้นก็คือศาลาภูวัด นี่ก็คือปลายทาง ทางออกภูวัด 4 กิโล
เลี้ยวซ้าย คันไปขวาขึ้นภูต่อบ่
ถ้าไปขวาเนี่ยจะเป็นพระหลังเขาตลอดไปเลย แต่ถ้าไปซ้ายแล้วจะเป็นพระลงเขาแล้วอย่างนี้ นี่ไง ภูวัด ป้ายก็เลือนลางไปแล้ว ภูวัด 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 อุทยานแห่งชาติ หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติภูวัด 4 กิโลเมตร เขาบอกแค่ลงไปหน่วย 4 กิโลเมตร ไม่ได้บอกว่าไปที่ศาลา แต่พระท่านบอกว่าไม่ไกล จากป้ายนั้นไปไม่ไกล ใกล้ๆเอง แต่พัก 5 ยก นี่ก็เดินทางไปทางภูตะเภาทอง ลงไปทางหนองวัวซอ บ้านหนองแวงจุมพล